น้องจะรู้ได้ไงว่าน้องชอบทางเซมิคอนดักเตอร์ ถ้าอยากรู้อยากเข้าใจเกี่ยวกับมัน เป็น sign แรกที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเรา น่าจะเหมาะกับเซมิคอนดักเตอร์มันเป็นสาขาที่ทำให้เรา ได้เข้าไปเรียนรู้ค้นคว้า แล้วก็เข้าใจการทำงานของระบบที่มันซับซ้อน แล้วความรู้สึกที่เราสามารถเข้าใจระบบจนสามารถออกแบบเพื่อให้มันทำงานที่เจ๋งๆได้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากๆนะครับสำหรับวิศวกรเซมิคอนดักเตอร์คนหนึ่ง แต่ว่ากว่าที่เราจะไปสามารถออกแบบและทำอะไรเจ๋งๆได้เนี่ยมันก็แน่นอนการที่จะมีทักษะสูงทำอะไรได้อย่างนั้น ก็ต้องใช้ความพยายามสูง ดังนั้นการจะเรียนทางสายนี้เนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานที่ดีทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์พื้นฐาน หลังจากนั้นก็ต้องเข้าฝึกทักษะทางวิศวกรรมไฟฟ้าขั้นสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ด้านระบบด้านอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมองอะไรบางอย่างที่คนอื่นเขามองแล้วไม่รู้เรื่องเลยอะแต่เราสามารถมองมันได้อย่างทะลุปรุโปร่งและสร้างอุปกรณ์ที่มันมหัศจรรย์ออกมาได้ ดังนั้นมันก็จะพิเศษนิดนึง เราก็ต้องใช้ความทุ่มเทความพยายามนิดนึง ถ้าเราทำตรงนั้นได้ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเขาเรียกว่า rewarding มาก ก็คือเหมือนให้ให้ความสุขกับเรามากว่า มันคือสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนสามารถสร้างตรงนี้มาได้ แต่มันเกิดจากความรู้ที่เราสั่งสมมา แล้วสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้ ผมก็สนับสนุนแล้วก็เชิญชวนให้น้องๆที่ที่ที่มี passion มีความหลงใหลตรงเนี้ยนะฮะเข้าเข้ามาศึกษาในในสาขาวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับ